สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 26 เดือนที่ 3 ปี 2022 นะครับ วันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทำคลิปช้าหน่อย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยวันศุกร์ผมไปทานอาหารมาก็เลยช้าหน่อยนะครับ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับมี featured player ออกมามากมายเลยหลายๆ คนที่น่าสนใจนะครับ ไปดูกันเลย คนแรกนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ Playing style เป็น goal poacher นะครับ ก็คือหน้าเป้านะครับ แล้วก็ Offensive Awareness 98 Finishing จบสกอร์ 99 Kicking Power 95 นะครับ Conditioning ก็คือ 8 ก็ถือว่าดีมากนะครับ คนต่อมาก็คือคาริมเบนเซม่านะครับ อยู่ในเรอัลมาดริดนะครับ เป็นประเทศฝรั่งเศส ก็ Offensive Awareness 96 Finishing จบสกอร์ 96 ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ เป็น Target Man นะครับ ก็จะเล่นอยู่กองหน้าเท่านั้นนะครับ คนต่อมาก็คือยานโอบลักนะครับ โอบลักก็ 94 ตันอยู่ที่ 95 ก็เป็นโกมาดูค่าพลังของผู้รักษาประตูก็ 99 99 96 99 97 ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ก็มี playing style เป็น defensive goalkeeper คือรอรับลูกอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ออกไปเก็บ คนต่อมาก็คือลูก้าโมดริกนะครับ ลูก้าโมดริกก็คือจะยืนเป็น CMF นะครับ มีค่าพลังตันอยู่ที่ 96 ball control 95 low pass 97 นะครับ แล้วก็แค่นี้แหละครับ แต่ speed เนี่ย speed น้อยไปหน่อยนะ 76 เอง น้อยมากนะทุกคน ก็มี skill ที่ดีนะครับ ก็ double touch โอ้โหของถูกใจผมเลยแบบ double touch ใช้หลอกหลบกองหลังนะทุกคน Sombrero ก็คือพอส่งบอลขึ้นมาใช่ปะเราก็จะแบบงัดบอลดีดขึ้นไปข้างหลัง ผมก็ชอบเหมือนกัน Playing style มาเป็น Orchestrator ตัวเชื่อมเกมครับ คนต่อมาก็สคิเนียนะครับ ก็เป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กตันอยู่ที่ 97 Heading 92 Physical Contact 92 Ball Winning 92 Defensive Awareness 94 Aggression ความดุดัน 96 ดุเหมือนกันนะเนี่ย เออ มี Playing Style เป็น The Destroyer นะครับ คนต่อมาก็คือ คือแฟร์นันดินโญครับ ก็สัญชาติบราซิลนะครับ ก็ลบ pass 93 jump 90 ดีในเรื่องของ aggression นะครับ ความดุดันตั้ง 97 แหมไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะทุกคนดุขนาดนี้ ก็เป็น playing style The Destroyer เหมือนกันนะครับ คนต่อมานะครับก็คือ คุณคริสเตียนโพลิซิสนะครับ ก็อยู่ในทีมเชลซี เป็น playing style มาในแบบ Pacific Winger นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าพวกปีกอะไรพวกนี้ครับ เอ้า จะกดออกทำไม เออ Ball control 89 Dribbling 90 Acceleration 99 นะทุกคน อันนี้ขนาดยังไม่ได้ทำ level max นะ Balance 93 มีสกิล Double Touch Scorch Move แต่ว่าผมชอบ Double Touch นะทุกคน ก็โอเค คนต่อมานะครับก็คือโกเต้ครับ โกเต้ก็เล่นอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเหมือนกันนะครับ ค่าพลัง Heading 91 Physical Contact 97 ครับ แล้วก็ Aggression 90 Ball Winning 90 Defensive Awareness 92 ดีในเรื่องของ Build เอ้ย Playing Style มาเป็น Build Up นะครับ ก็คือแบบว่าจะ Build Up นะ จริงก็ไม่รู้ความหมายหรอก คนต่อมาก็อเล็กซ์ กริลมาโดนะครับ ก็อยู่ทีมชาติสเปนนะครับ ถนัดเท้าซ้าย ค่าพลัง 89 ดีในเรื่องของ Place Kicking Tight Possession Dribbling Speed 90 Acceleration 90 Balance 89 Stamina ความอึดถึกทน 90 Playing Style มาในแบบ Offensive Fullback นะครับ คนต่อมานูเนส <laughs> อ่านดีๆก็คือนูเยสนะครับ ก็เป็นนักเตะดาวรุ่งนะทุกคน เพราะว่า 87 ถ้าเกิดทำตันนะ 95 เลยนะทุกคน นูเนสเนี่ย นูเนสก็ดีในของ heading speed 90 acceleration 89 physical contact 90 stamina 90 aggression ความดุดัน 90 แต่ว่าถ้าทำตันแล้วก็ 99 นูเนสดุนะ อย่าไปยุ่งกับเขานะเขาดุนะ เออ playing style เป็น goal poacher นะครับ คนสุดท้ายนะครับก็คือคุณไซโอเลียนะครับ อยู่ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ แต่ว่าผมมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วครับ ไม่อยากจะโม้ เออ พูดให้อิจฉา speed 86 นะคะ Acceleration 86 jump 91 stamina ความอึดถึกทน 87 ball winning 86 aggression ความดุดัน 86 ครับ ดีในเรื่องของ offensive awareness นะครับ ก็ดี อันนี้ก็คือเป็น offensive fullback นะคะ playing style โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบการพูดค่าพลัง feature player ทุกคนมานี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเสียงด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะ ผมมี Discord แล้วนะครับทุกคนก็ทุกคนสามารถเข้าไปจอยได้นะครับ ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างฝากติดตาม Facebook Instagram แล้วก็ Discord ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจรูปภาพสวยๆ แบบนี้ก็สามารถทักผมมาทาง Message หรือว่าจะเม้นต์มาบอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาดไปให้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ก็มาดิครับ อยากโดนอยากโดนโดนยิงก็มาดิครับ ขอโดนขอโดนขอโดนอยากโดนโดนยิงอะครับ11เฟสทักมาได้นะครับผมบ๊ายบายโย